ท่านนี้ถามมาว่าละหมาดใส่มีหน้ากากกั้นระหว่างจมูกกับพื้นได้ไหมครับ
อ๋อเอางี้ก่อน
อืม
ยังไม่ต้องไปพูดเรื่องพื้นหรอก
อ่า
พูดว่าอีตอนละหมาดเนี่ย
อืม
ขณะยืนนี่แหละ
อืม
ใส่หน้ากากได้ไหม
อืม
นะในในหนังสือฟิกเนี่ยก็ใช้คำว่าอัลลิซาม ลิซามเนี่ย หน้ากากเนี่ยมันก็ยังไม่เชิง
อืม
เพราะหน้ากากก็ใช้กีนะใช่ไหม
อืม
ลิซามนี่ ก็คือเคยเห็นพวกอาหรับไหมพวกตัวเร็กตัววาริก
อืม
มันโพกสรบันแล้วก็มันพัน
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วก็พันมาข้างล่างเนี่ย
ปิดหน้าเนี่ย
อ่าเหลือแต่ตา
อืม
พันปิดหน้านั่นแหละลิซาม
เดินเดินลุยทะเลทรายมา
อ่
อ่า
อ่า
า
ตำราก็เรียกว่ากัชฟุลลิซามเปิดผ้าพันหน้า
อืม
อ่าหนังสือเรียกว่ากัชฟุลลิซามใช่ไหม
อืม
เปิดผ้าพันหน้าไอ้นั่นน่ะอันนั้นน่ะมักกะโร
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยเทียบ
อืม
อืม
หน้ากากเนี่ยเอาไปเทียบกับตัวนั้นก็คือมักกะโร
อืม
อืม
อ่ามักกะโรในที่นี้คือในภาวะปกติ
ครับ
นะส่วนในภาวะของโควิดเนี่ยถ้าไปมัสยิด หรือหรือว่าเวลาเราละหมาดอยู่ในที่ที่มันมีที่ชุมนุมมีคนเยอะเนี่ยมันก็จะต้องใส่ตัวนี้ หุกกลมมันก็คือแค่มักกะโรถ้าจะถ้าจะมีหุกกลมเกิดขึ้น
อืม อืม
นะแต่ถ้ามันเป็นกรณีอุดรเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ไม่ถือว่ามักกะโรหรอกเพราะมันเป็นเรื่องจำเป็น
อืม อืม
นะ คือต่อให้อารามด้วยมันยังได้เลย
อืม
อืม
เมื่ออัดดารูรอตตุบิฮุลมะฮดูรอต
อืม
อืม
ไอ้ภาวะอุกิจนะเป็นเรื่องที่อนุญาตให้กระทำสิ่งต้องห้ามได้ถ้าการปิดหน้ามันเป็นเรื่องฮาราม
อืม
กรณีตรงนี้เราตกอยู่ในสภาวะดารูเราะห์นะจะไปยืนละหมาดกันไกลๆกันเนี่ยอัน บิสเนี่ยแคทบิสตัวซีนเนี่ยน้ำลายกระเด็นแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ได้เนี่ยเขาก็ถือว่าอนุญาตในกระทำได้สัมหาอะไรก็กรณีมักกะโร
อืม
อ่ะแต่ถ้าจะมีหุกกลมก็คือแค่มักกะโรละหมาดใช้ได้ไม่มีปัญหา
อืม
อืม
ทีนี้ต่อมา ลงสุญูด อ่ะที่ที่ถามมานี่กรณีสุญูด
ก็นี่สุญูด
อืม
อ่าไอ้นี่คือเนี่ยเราใส่เป็นละหมาดนี่ยังไม่ต้องสุญูดนะอย่างเงี้ยมักกะโรแล้วถ้าภาวะปกติ
ครับ
นี่ลงสุญูดสุญูดเนี่ยนบีบอกอุมิรตุอันอัสจุดะอะลาซะบะติอาซุมินใช่ไหมฉันได้ถูกบัญชาใช้ให้ทำการสุญูดลงบนเจ็ด กระดูกเจ็ดอวัยวะ มีอะไรบ้าง
หน้าผากไม่ไม่ฝ่ามือ
อ่าอะลัลยาดัยนี่
ภาคหนึ่งฝ่ามือสองเข่าสอง
อ่าสองมือใช่ไหม วะรุกบะไตนี่
เท้า
แล้วก็เท้าอีกสอง
วะริจไลนี่
เท้าสอง
อืม
อ่าหก วัลจับ ฮะ
อืม
วะอะลัลจับฮะตินบีพูดวะอะลัลจับฮะติ
อืม
และบนหน้าผาก แต่นบีชี้เวลาชี้เนี่ยวะอะลัลจับฮะติ
ที่จมูก
เออชี้ที่จมูกตกลงมันคืออะไร
อืม <chuckles>
ว่าอาลันจับฮะตีก็ตรงตัวนี้ดิ นี่นี่อาลันจับฮะตี
อ่า
แต่นบีว่าชี้ว่าอาลันจับฮะตีปากนะว่าอาลันจับฮะตีแต่ปากเอ่อมือเนี่ยนิ้วมาชี้ที่จมูก
อืม
อ่าเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นคีลาฟระหว่างมัซฮับ นะ มัซฮับที่ถือว่าวาญิบเลย ต้องมี ต้องให้จมูกเนี่ยถูกพื้นด้วยในขณะสุญูดพร้อมกับหน้าผากนะเช่นมัซฮับของอะห์มัดอิบนุฮัมบัลอย่างเงี้ยฮัมบาลีเงี้ย นะอันนี้ถ้าไปใส่ ใส่เนี่ย
อืม
อ่าก็จะมีประเด็นแล้ว มันมันขวางจมูกอยู่
อ่า
ถ้าตีว่านี่คืออวัยวะส่วนเดียวกัน
ครับ
เพราะ หกอันที่เหลือเนี่ย มีของขวางได้ไม่มีปัญหา
อืม
นะฝ่ามือเนี่ยเราใส่ถุงมือได้ไหม
ได้ได้
อืม
ได้มือไม่ได้สัมผัสโดยตรงใช่
ได้มีของขวางได้
ครับผม
ครับ
ไหมอ่า เห็นชัดๆเลยหัวเข่า
อืม
ใคร เวลาลงสุญูดทะลกหัวเข่าโผล่ถึงพื้นไหม
อืม
ก็ยังเกงก็ยังอยู่เหมือนเดิมโต๊บก็ยังอยู่เหมือนเดิมไหม
ใช่ใช่
อืม
อ่าหลังเท้า
อืม
ถ้าถ้าเราใส่ถุงเท้าเลยละหมาดใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้แต่ไอ้นี่แหละถ้าอะไรมันไปขวางไปกั้นไปกั้นอยู่ ไม่ได้
อืม
ถ้าถือว่ามันเป็นตัวเดียวกัน
ไม่สอ
ไอ้นี่มันก็ไม่ซอ
อ่า
นี่ตามมัซฮับฮัมบาลี
มันไป
ส่วน ส่วนใหญ่จุมฮูร โดยเฉพาะมัซฮับชาฟีมัซฮับชาฟีบอกอัฟดอล
อืม
สุญูดนะต้องตัวหน้าผาก แต่ไอ้จมูกโดนด้วยเนี่ยอัฟดอล
อื
นะ
ม
โดนด้วยเนี่ยอัฟดอลไม่โดนก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราปิดเนี่ย ถ้าตามมัซฮับชาฟีขณะที่ก้มลงสุญูดนั้นหน้าผากส่วนนี้ไม่มีอะไรปิดถูกพื้นส่วนนี้มีหน้ากากปิดไม่เป็นอะไร
อื
อ่าถือคือไม่ได้อัฟดอนเท่านั้นเอง
ม ครับ
อืม
อืม
อ่า